อือหือ สวยจริงๆเลยแต่ละตัว ตัวนั้นก็สวย ตัวนี้ก็สวย ยิ่งโตเนี่ย ยิ่งราคาแพงนะเนี่ย สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ผมกำลังดูตู้ปลาเพลินๆอยู่นะครับ ปลาที่เห็นนี่ก็คือปลาอะโรวาน่านะครับ หรือที่รู้จักกันก็คือปลามังกรนั่นเอง หลายคนเขาถือว่าเป็นปลามงคลนะครับ ก็เลยเลี้ยงไว้ประดับบารมี ยิ่งโตราคาก็ยิ่งแพงนะครับ แต่เอ๊ะวันนี้เนี่ยอยากจะเลี้ยงเป็นคู่เอาไปขยายพันธุ์ทำอย่างไรถึงจะแยกเพศปลาออกได้ ต้องไปถามผู้รู้หน่อยละกันนะครับ ว่าแยกเพศปลาเนี่ยทำยังไงบ้างครับ
ผมรู้แล้วว่าคุณต้นกล้าต้องนึกถึงผม และคุณต้นกล้าก็นึกถึงไม่ผิดคนแน่นอนครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถแยกเพศปลาอะโรวาน่าได้
โอ้โห สุดยอดไปเลย มิสเตอร์อาด้านี่เก่งทุกเรื่องเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ
ไปเลยครับ
ปลาอะโรวาน่านับเป็นปลาสวยงามที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดทั่วโลกมาโดยตลอด เพราะมีลักษณะน่าเกรงขาม มีเกล็ดขนาดใหญ่ มีหนวด และมีสีสันแวววาว ซึ่งลักษณะเหล่านี้จะคล้ายมังกร ชาวจีนเชื่อว่าผู้ที่เลี้ยงปลาชนิดนี้แล้วจะร่ำรวย มีโชคลาภ จึงทำให้ปลาชนิดนี้มีราคาค่อนข้างแพงเกือบทุกสายพันธุ์ โดยเฉพาะสายพันธุ์แดงอินโดนีเซีย และทองมาเลเซีย ราคาเฉลี่ยตัวละ ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาท แต่เกษตรกรและผู้ประกอบการมักไม่ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์เท่าที่ควร เนื่องจากยังไม่สามารถแยกเพศและจัดสัดส่วนของปลาเพศผู้และเพศเมียให้เหมาะสมได้ ถึงแม้ว่าจะมีข้อแนะนำให้สังเกตจากลักษณะภายนอกก็ตาม ซึ่งเมื่อก่อนการแยกเพศปลาอะโรวาน่ามีความยุ่งยากมาก โดยจะใช้วิธีการแยกความแตกต่างจากการสังเกตจากลักษณะภายนอกของปลา เช่น เพศผู้จะมีรูปทรงบอบบาง และมีขนาดปากใหญ่กว่าเพศเมีย เพื่อใช้ปากในการอมไข่ แต่วิธีการนี้ต้องรอให้ปลาเจริญเติบโตจนถึงวัยเจริญพันธุ์ก่อน ซึ่งใช้ระยะเวลานาน นอกจากนี้ยังใช้การวัดค่าดัชนีบ่งชี้เพศในปลาอะโรวาน่า เอ จี ไอ น้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพศเมีย เอ จี ไอ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพศผู้ วิธีการนี้มีความถูกต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเหมาะสมกับปลาที่มีอายุตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไป มีการเจริญเติบโตในสภาวะปกติ ไม่พิการ จนในปัจจุบัน ด็อกเตอร์ได้พัฒนาชุดตรวจสำเร็จรูปชุดนี้ขึ้นครับ งั้นเราไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ สัตวแพทย์หญิง ด็อกเตอร์นันทริกา ชันซื่อ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำ คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หัวหน้าโครงการนี้กันเลยดีกว่าครับ
ทางศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำเนี่ยเราเคยได้ทำการศึกษาในการสกัด ดี เอ็น เอ จากเมือกปลามาก่อน เราพบว่าการใช้เมือกปลาเนี่ยสามารถที่จะหา ดี เอ็น เอ ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาชนิดไหนก็ตาม ก็เลยนำความรู้อันนี้เนี่ยมาผสมผสานกับการใช้เทคนิค ดี เอ็น เอ ในการแยกเพศของสัตว์อื่นๆนะคะ เพื่อที่จะได้นำเมือกของอะโรวาน่าเนี่ยนะคะมาใช้ในการแยกเพศวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือว่าจับเขามาอยู่ในที่ขังเดี่ยวนะคะ เพื่อไม่ให้ปนเปื้อนกับอะโรวาน่าตัวอื่น แล้วก็ใช้สิ่งขับถ่ายแล้วก็เมือกที่หลุดมากับน้ำเนี่ยค่ะ แล้วมันจะต้องผ่านเข้าระบบกรองนะคะ เอาตัวนี้นะคะมาแล้วก็ทำการสกัด ดี เอ็น เอ แล้วก็จะได้ทราบว่าตัวนี้เนี่ยคือตัวผู้หรือตัวเมียโดยไม่ต้องจับต้องตัวปลาเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเทคโนโลยีนี้จะสามารถสร้างความสะดวกให้กับผู้ประกอบการได้เป็นอย่างมาก ในการแยกเพศปลาอะโรวาน่านะครับ ผมว่าตอนนี้เราไปดูวิธีการใช้ชุดตรวจเพศปลาอะโรวาน่ากันดีกว่าครับ ว่าใช้กันอย่างไร
ตัวของชุดคิดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการเก็บตัวอย่างนะคะ ในการเก็บตัวอย่างเนี่ยเราก็จะให้กับเจ้าของเจ้าของปลานะคะ เป็นผู้เก็บให้หรือเจ้าหน้าที่ไปเก็บก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีความเชี่ยวชาญอะไรมากมาย เพราะว่าในลักษณะเนี่ยก็จะเป็นแค่เป็นกล่องกล่องหนึ่งนะคะ ที่ น้ำเนี่ยไหลผ่านได้นะคะ แล้วก็จะมีแผ่นที่จะเก็บตัวอย่างอยู่ข้างในนะคะ เอาไปวางไว้ในระบบกรองนะคะ ทิ้งไว้สักอาจจะสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้พวกสิ่งขับถ่ายหรือเมือกเนี่ยที่อยู่ในในในตู้อันนั้นเนี่ยเข้ามาติดนะคะ แล้วก็นำแผ่นอันนี้นะคะมาผึ่งให้แห้งในแดด หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อแห้งแล้วไม่เปียกแล้วเนี่ยนะคะ ก็ใส่ซองแล้วก็ส่งมาที่ห้องปฏิบัติการนะคะ
และหลังจากที่ฟาร์มส่งตัวอย่างพร้อมกับข้อมูลของปลาที่ต้องการทราบเพศมายังห้องปฏิบัติการแล้ว ขั้นตอนจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันต่อในห้องปฏิบัติการเลยครับ
ในส่วนที่สองของคิตตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่สำหรับทดสอบ ดี เอ็น เอ นะคะว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของอะไรนะคะ ก็จะมีชุดเป็น Master Mix นะคะ หรือว่าเป็นชุดของสารต่างๆที่จะใส่เพื่อที่จะ นำมา ดูว่า รูปแบบของสาย ดี เอ็น เอ ของอะโรวาน่าตัวนี้เนี่ยมีองค์ประกอบของเพศผู้หรือเพศเมียอยู่ค่ะ
ชุดตรวจแยกเพศปลาอะโรวาน่าแม่นยำ ประหยัดเวลา พัฒนาการส่งออก ถือเป็นผลสำเร็จของนักวิจัยไทยที่เยี่ยมยอดมากเลยล่ะครับ
สำหรับผู้ที่ได้เ, เรียกว่าได้ใช้นะคะประโยชน์จากโครงการนี้ก็คือว่าข้อหนึ่งเลยก็คือผู้ที่เพาะพันธุ์อะโรวาน่านะคะเขาสามารถที่จะจัดสัดส่วนของตัวผู้ตัวเมียได้อย่างชัดเจนขึ้นนะคะผู้ขายปลาอะโรวาน่าก็สามารถจะบอกลูกค้าได้เลยจะรับตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวและอีกอย่างหนึ่งก็จะมีประโยชน์ต่อทางราชการนะคะในการที่จะตรวจสอบปลาที่นำมาขายอยู่ในท้องตลาดนะคะว่าจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเป็นตัวเดียวกับที่จับกุมมาหรือเปล่านะคะหรือว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่หน่วยราชการเองเอาไปใช้ในการอนุรักษ์สายพันธุ์อะโรวาน่าในธรรมชาติต่อไปด้วยค่ะ
ธุรกิจปลาอะโรวาน่าเนี่ยมีมาหลายสิบปีแล้วนะครับ โดยที่ต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซียเอง อินโดนีเซียเองที่เป็นต้นกำเนิดของอะโรวาน่าหรือแม้แต่สิงคโปร์ที่เป็น trader รายใหญ่ของโลกนะครับ ต่างคนต่างสนใจธุรกิจปลาอะโรวาน่าเพื่อที่ทำการเพาะพันธุ์แล้วก็ส่งออกมานานมาก ส่วนในบ้านเราเนี่ยเพิ่งมาสนใจกันเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา แต่ว่าเนื่องจากเขาทำมา สามสี่สิบ ปีแล้วเนี่ยทำให้การจัดการแล้วก็ผลผลิตของเขาเนี่ยค่อนข้างคงที่แล้ว สิ่งเดียวที่จะทำให้เราแซงหน้าหรือว่าเทียบเท่ากับฟาร์มที่เขาทำมา สี่สิบห้าสิบ ปีได้เนี่ยก็คือผมคิดว่าชุดตรวจเนี่ยจะเป็นจะเป็นอะไรที่เป็นตัวหลักสำคัญในการที่ทำให้เรา มีผลผลิตลดต้นทุน แล้วก็ทำให้เราสามารถเนี่ย ชนะคู่แข่งต่างประเทศได้ด้วยชุดตรวจนี้แหละครับ
ทีนี้เราก็สามารถช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาอโรวาน่าหรือเกษตรกรรายใหม่ที่กำลังสนใจธุรกิจนี้ได้แล้วนะครับ
ใช่แล้วละครับมิสเตอร์อาดาต่อไปนะครับเราอาจจะเป็นตลาดใหญ่ของโลกนะครับในการส่งออกปลาสวยงามอย่างปลาอะโรวาน่าและสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอีกด้วยนะครับ
ครับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนมีอะไรให้รับใช้อีกก็เรียกได้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น่าดีใจนะครับที่ประเทศไทยของเรามีนักวิจัยที่เก่ง สามารถคิดค้นและพัฒนางานวิจัยเพื่อคนไทยแบบนี้ได้ครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจเทคโนโลยีชุดตรวจสำเร็จรูปแยกเพศปลาอะโรวาน่าสามารถติดต่อได้นะครับที่สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน โทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สาม ห้า ต่อ สามสามศูนย์หนึ่ง ถึง สามสามหนึ่งสาม อาด้าคิดไกลสู่สากล สวัสดีครับ